สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้เราพบกันนะครับในบทอ่านจากบันทึกความจำโดยเลขานุการินีของนักบุญเจนฟรังซิสเดอซังตานนะครับวันนี้ก็เป็นวันระลึกถึงท่านนักบุญฟรังซิสเดอซังตานด้วยนะครับในหัวข้อบอกความรัก เข้มแข็งเหมือนกับความตาย มีบันทึกไว้บอกว่าวันหนึ่งนักบุญเจนนี่เป็นเลขาของท่านที่บันทึกกล่าวถ้อยคำน่าจับใจว่าผู้ฟังบางท่านรีบบันทึกไว้ ท่านกล่าวว่าดังนี้ ลูกที่รักบรรพบุรุษผู้ศักดิ์สิทธิ์ของเราทั้งหลาย หลายท่านซึ่งเป็นเสาหลักของศาสนจักรแต่ไม่ได้เป็นมรณสักขีลูกคิดอย่างไรถึงเรื่องนี้พระคินีแต่ละคนตอบแล้วคุณแม่กล่าวต่อไปว่าดีแล้ว แม่เองคิดว่ายังมีการเป็นมรณสักขีอีกแบบหนึ่งซึ่งเรียกว่ามรณสักขี แห่งความรักการที่พระเจ้าโปรดให้ผู้รับใช้ของพระองค์ทั้งชายและหญิงมีชีวิตอยู่เพื่อทำงานพระองค์โปรดให้พวกเขาเหล่านั้นเป็นทั้งมรณสักขีและนักบุญที่มิใช่มรณสักขีแม่ทราบดี เธอกล่าวเสริมอีกว่าพระคินีของคณะแม่พระเสด็จเยี่ยมจะต้องอยู่ในบรรดาผู้ที่เป็นมรณสักขีแห่งความรักและด้วยความช่วยเหลือของพระเป็นเจ้าบางคนในพวกเขามีโชคดีกว่าคนอื่นพวกเขาได้รับความปรารถนาแท้จริงและแท้จริงแล้ว เขาได้รับความทรมานในการเป็นมรณสักขีดังกล่าว มีพระกนีคนหนึ่งถามว่า จะต้องปฏิบัติอย่างไรในการเป็นมรณสักขีแบบนี้ท่านนักบุญตอบว่าจงมอบตัวทั้งครบแด่พระเจ้าและลูกจะทราบเองความรักของพระเจ้าจะดังจะเป็นดังดาบคมเชือดเฉือนส่วนลึกที่ซ่อนเร้นในวิญญาณและแยกเราออกจากตัวเอง แม่รู้จักคนหนึ่งซึ่งความรักได้แยกเขาออกจากทุกสิ่งที่เขารักอย่างเด็ดขาดเหมือนดังว่าถูกคมดาบของทรราชที่โหดร้ายทารุณแยกจิตวิญญาณออกจากร่างกาย แน่นอนเรารู้ว่าท่านนักบุญกล่าวถึงตัวท่านเองและมีพระคินีอีกคนหนึ่งถามว่ามรณสักขีกรรมแบบนี้จะยาวนานเพียงใดท่านตอบว่าเริ่มตั้งแต่วันที่เรามอบตัวเองทั้งครบแด่พระเจ้าจนถึงลมหายใจสุดท้ายแน่นอนแม่กำลังพูดถึงบุคลิกเฉพาะของผู้ที่มีใจกว้าง เขาไม่สงวนสิ่งใดไว้ให้ตนเองแต่เขาจะซื่อสัตย์ในความรัก พระเป็นเจ้าไม่ทรงประสงค์ให้ผู้ที่อ่อนแอในความรักและขาดความอุตสาหะเป็นมรณสักขีแบบนี้ พระองค์ทรงปล่อยให้คนเหล่านี้เจริญชีวิตครึ่งครึ่งกลางไปตามทางของเขา เพื่อพวกเขาจะได้ไม่พลัดพรากไปจากพระองค์เพราะพระองค์ไม่ทรงบังคับน้ำใจใคร ในที่สุดมีพระกนีถามท่านว่า มรณสักขีกรรมแห่งความรักจะได้รับเกียรติเทียบเท่ามรณสักขีกรรมฝ่ายกายหรือไม่ ท่านนักบุญตอบว่าพวกเราไม่ต้องสนใจเรื่องการเท่าเทียมกันแม่คิดว่าอย่างไรก็ดีมรณสักขีกรรมแห่งความรักนั้นจะถูกจัดอยู่ในขั้นที่สองไม่ได้เพราะความรักเข้มแข็งเหมือนความตาย และมรณสักขีแห่งความรักก็ทนทุกข์ทรมานไม่จบสิ้นด้วยการมีชีวิตอยู่เพื่อปฏิบัติรับใช้พระเป็นเจ้ามากยิ่งกว่าการที่พวกเขาจะตายสักพันครั้งในการยืนยันความเชื่อความรักและความซื่อสัตย์ของตนครับพี่น้องชัดเจนวันนี้ไม่ค่อยซับซ้อนแต่ชัดเจนทีเดียวที่ นักบุญฟรังซิสซังตาล ท่านเป็นอธิการลินีเป็นเจ้าคณะ ของ คณะ แม่พระเสด็จเยี่ยมเนี่ยก็ได้อธิบายชัดเจนถึงการเป็นมรณสักขีทั้งที่เรารู้แล้วการเป็นมรณสักขีนั้นไม่ได้หมายความอธิบายนั้นไม่ได้หมายถึงการตาย คือจริงๆคือความหมายคือการมรณสักขีก็คือตายเพื่อยืนยันความเชื่อใช่ไหมแต่ความตายเพื่อยืนยันความเชื่อนั้น ในความหมายของท่านนักบุญก็บอกมีสองลักษณะลักษณะแรกก็คือตายฝ่ายกายเหมือนมรณสักขีทั่วไปนักบุญเปโตรนักบุญเปาโลหรือเหมือนกับบุญราศีของเราที่สองคอน ที่ถูกสังหารถูกอะไรต่างๆเหล่านี้ถูกฆ่าถูกฆ่าตายเนี่ยนะเพราะยืนยันความเชื่อเนี่ยก็เป็นมรณสักขีฝ่ายกายแต่ ยังมีมรณสักขีเป็นมรณสักขีอีกแบบหนึ่งก็คือมรณสักขี ฝ่ายจิตคือการเจริญชีวิตในความรักเขาเรียกมรณสักขีในความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องนั่นเอง ซึ่งเราก็ทราบดีนะครับก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีอะไรเด่นกว่ากันอะไรด้อยกว่ากัน คือการรับใช้พระเป็นเจ้าด้วยชีวิตของตนเองแม้จะไม่ได้ถูกฆ่าตายเหมือนกับมรณสักขีที่ถูกทรมานถูกตัดคอถูก ตรึงกางเขนหรือถูกอะไรแต่ว่า ได้เจริญชีวิตทั้งหมดนั้นรับใช้พระเจ้าแล้วมีพระคินี ในคณะก็ถามท่านเหมือนกันบอกว่าแล้วมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ท่านก็บอกเริ่มตั้งแต่วันที่ท่านนั้น ถวายตัวเองได้ตัดสินใจแล้วก็มอบชีวิตของตนเองทั้งหมดนั้นแด่พระเป็นเจ้า นะคนที่ทำอย่างนี้ก็คือเริ่มการเป็นมรณสักขีเพราะฉะนั้นการเป็นมรณสักขีก็คือการตัด ตนเองออกจาก ความปรารถนาความโน้มเอียงต่างๆในโลกนี้แล้วก็ มอบชีวิตของตนเองนั้นไว้ในความรักในพระเป็นเจ้า ความรักที่มีต่อพระเป็นเจ้านั้นเป็นเสมือนเป็นเสมือนดาบที่แยกแยะร่างกายและวิญญาณของคนคนนั้น นี่นี่เป็นคำอธิบายที่ท่านนักบุญฟรังซิสซังตาได้อธิบายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราที่เจริญชีวิตในปัจจุบันเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต่างเจริญชีวิตไปโอกาสในสมัยนี้ที่เราจะ ถูกทรมานถูกฆ่าถูกเบียดเบียนนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นในลักษณะแบบที่ถูก ทางทรมานทางร่างกายแต่ว่าหลายครั้ง หรือว่าทุกครั้งนั่นแหละเราถูกท้าทายด้วยการถวายชีวิตด้วยการมอบชีวิตด้วยการอุทิศชีวิตตน เพื่อพระเป็นเจ้าคือการตายฝ่ายตนเองตายฝ่าย ชีวิตที่ไม่ดีตายฝ่ายโลกนี้นั่นเองแล้วก็มอบชีวิตของตนเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงพระองค์จนตลอดชีวิตจนลมหายใจสุดท้ายดังที่นักบุญได้บอกในวันนี้นะครับวันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด